การจอดรถในห้างสรรพสินค้าแล้วรถหายเจ้าของห้างต้องรับผิดหรือไม่ แล้วบริษัทรักษาความปลอดภัยจะต้องรับผิดหรือไม่ หากเหตุดังกล่าวเกิดจากคำสั่งของเจ้าของห้าง มาฟังหลักกฎหมายกันค่ะ แม้ห้างสรรพสินค้าจะต้องจัดให้มีสถานที่จอดรถตามพรบควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 อันเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายก็ตาม แต่เมื่อการดำเนินธุรกิจของห้างจะมีลูกค้านำรถยนต์เข้าไปเป็นปกติ การจัดสถานที่จอดรถที่สะดวกและปลอดภัย จึงเป็นการอำนวยความสะดวกและดึงดูดให้ลูกค้าเข้าไปซื้อสินค้าและใช้บริการอันส่งผลต่อรายได้ของห้างนั้น จึงก่อให้เกิดหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยรถยนต์ของลูกค้าที่นำเข้าไปจอดในลานจอดรถที่จัดไว้เพื่อป้องกันมิให้ถูกโจรกรรมไปได้โดยง่าย การที่ห้างยกเลิกการแจกบัตรจอดรถ และไม่จัดให้มี พนักงานรักษาความปลอดภัยดูแลบริเวณทางเข้าออกและเครื่องกั้นจราจรสกัดกั้นมิให้มีการขับรถยนต์ออกไปจากลานจอดรถได้โดยสะดวก ทำให้คนร้ายฉวยโอกาสนำรถยนต์ออกจากห้าง พฤติการฟังได้ว่าห้างนั้นงดเว้นการที่จะต้องดูแลรถยนต์ของลูกค้าเพื่อป้องกันมิให้ถูกโจรกรรม เป็นการกระทำด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังตามวิสัยและพฤติการ ซึ่งห้างสามารถใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้น ได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ เป็นการกระทำละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ส่วนบริษัทรักษาความปลอดภัย ซึ่งถือเป็นตัวแทนของห้างในการดูแลรักษาความปลอดภัย ซึ่งไม่ได้จัดพนักงานรักษาความปลอดภัยเพื่อดูแลรถของลูกค้าดังกล่าว แต่เป็นเพราะคำสั่งของห้างสรรพสินค้าผู้ว่าจ้าง ที่สั่งไม่ให้จัดพนักงานรักษาความปลอดภัยดูแลที่จอดรถของลูกค้าดังกล่าว จึงไม่ต้องรับผิดรวมกับห้างสรรพสินค้าผู้ว่าจ้างด้วย ซึ่งมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2461 /2558 ได้วินิจฉัยไว้ตามหลักกฎหมายดังกล่าว